วัติว่ามันเป็นกระเทยได้เป็นมายังยาย
อ่ากูเกิดใหม่ๆนะ
อ่าฮะ
อ้าวอีแม่นะ
อ่าอ่า
เอากูไปป้อนข้าว
ไม่ฟองนะกะ
เออตายไปแล้วเอาเอากูนอนหงายกูมานอนมึงป่ะ
มึงอย่าง
กิ้งลงหายแม่ก็กึ่งก้น
เป็นว่าแมวไม่ออก
เออ ปัดท้า
ตั้งแต่เมื่อน้อย
เมื่อน้อยเมื่อเดือนป่ายแล้วลูกเป็นกระเทย
อ่าอันนั้นไงกับกิ้งลงแข้งหัน
เวลามันให้กระเทยมุกน้อยๆนะ
เนี่ย มึงเนี่ยใหญ่
อันนั้นแน่อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นกระเทยมันน้อยๆมาแล้ว
อ่า ไปว่ามันออกแต่เมื่อน้อย
เออมันมัน
กูก็ลืมเยอะ
ใหญ่มาหำน้อยโอ้บัจจ้างแย่ใดกัน
ครับเนี่ยใหญ่เจ้า
เดี๋ยวเราเก็บเป็นกระเทยนะใหญ่มาใหญ่มาเอ้ยเป็นพ่อใจเฮ้ย
มันจะเป็นผู้ใจไม่อยากครับ
เออ มันใหญ่เลยกันอันนั้นถึงนั่นว่าเป็นกระเทย
เออ เออเออ
อ๋อเข้าเข้าโอ้ใหญ่ขึ้นมาหน่วยบะเขือส้มปุ๊กเขือส้มกันใหญ่
ใหญ่ตัว
เออตอนกูโตขันใดนะกะ
ใหญ่เป็น ใหญ่
ขลามกูแตกเป็นมาเป็นกระเทยแห่มึงว่า
อาจจะมีไหม
โอ้ ยอันเนี้ยกระเทยโตขันใด
อ๋อเป็นว่าที่เป็นกระเทยนี่พวกขลำแตก
เออ
อ๋ออ๋อเอวอ่อนอย่าก้อย
เยอะ โอ้ยขลามเหลือนี่สามแก้นเห็นแล้ว
อ๋อ เออพระครูสีคำลูกบ่าวไม่เอวหาน่ะ
ฮะโอ้ย
เปลี่ยนพระขอซอกกระเทยดงงำ
อ๋อกระเทยดง
ครับ
ไม่ไหนจอมันไหน
โหเพลงเก่าๆยังจำมาได้อะเนาะ
ก็ต้องพอจอกะเฮ้ยมันเปิงกะเอามาเพลงอันนี้มันดังโลกเขาจะเอาไปแกะคาราโอเกะอะไรให้รูปไม่จืดอ่ะการถ่ายรูปจ่ายมาเช้าอ๋อวันนั้นได้ห้าบาทก่อน
ห้าบาทก่อน
อ่าพี่น้องเหยถึงไม่ถึงวันพ่อเขาบ้านพระเจ้าที่เป็นกระเทยที่อยู่ปัจจัยกระเทยแต่
นี่อย่าง
ลูกมาพระเจ้าแข่งเกิกเด้อ
อายาแข็ง
แม่กลับมาแค่นี้อยู่เฮ้ย
เออ
อ้าเขาเจ้าไปซ้อมเมืองเถิน
เออเออ
จ้างปีบานานนะจ๊ะบานานบะโพนบะห้านะ
บานัน เอออ๋อ
อ้า มานี่บะห้าฮักเรือละละสลิดบะดีลู่กอดลู่จมลู่ไซก้นข้าเจ้ามึงว่า
แล้วอันนี้อย่าง อ้าวแล้วมึงแย่อะไรน่ะ
ใส่แต่ใส่ว่ามึงว่าโอ้ยโหนหน้าแข้งติดเที่ยวเขาวันนั้นนะกูเขามาได้
ทำไม แล้วอย่างบ่ฮือ
กูติดไฟเหลือง
อ๋อก็ว่าไฟแดงกะ
ไฟแดงนะไม่แยงอีสวยปุ้นกูติดไฟเหลืองกูเป็นกระเทย
มึงเนี่ยอย่าง
กูรูตอง
อ่า
กินตามส้มแม่ตามส้มคกเดียวอ่ะใส่มะนาวเจ๊แกน
มาแล้วกินตำส้ม อ๋อ อ๋อ
กูนี่นะหลอดปั๊บ
เออ
โอ้ย
แล้วก็เขาตามแฮะกับมาเรียกนี่อ่ะ
หาเป็นตัวใส่เลยว่าเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าช่วงนะหัวผ่าแม่นอน
มึงแค่แก่ไปก้ามันก็เหลียวตั้งแต่ในท้องมึงละกา
มึงได้ค่ะมึงจะไปโมกค่ะ
กูบ้ากูยึกเออฮะกูกลัว